สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นาคาพยากรณ์งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น 4 2 3 8 6 ในงวดวันที่ 17 มกราคม เลขเด่น 79 เข้า 3 ตัวบน 9 7 9 นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์จัดเป็นชุด 2 ตัว 23 24 26 28 34 36 38 46 48 68 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 3 6 8 ชุด 2 ตัว 6 8 3 6 6 3 3 8 8 3 เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 4 ตัว 2 3 6 8 เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุด 2 ตัว 3 4 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 6 2 6 3 8 2 8 3 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด 2 ตัว 3 2 3 4 6 2 6 4 8 2 8 4 เทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 2 3 2 4 2 6 2 8 เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุด 2 ตัว 2 8 8 4 8 6 8 8
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ